โอ้ย มาลาบเป็นตาแซ่บแท้ใบไผ่แหม ไป ไปอีหล่าเข้าคอก หมอแฮงว่าบ่ให้ตากแดดอยู่ ไปเข้าคอกลูก เข้าคอก สวัสดีค่ะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกับยายแหววตามเคย เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายแหววก็สิพาพี่น้องมาติดตามอาการงัว ฉีดยารอบ 2 ของงัวยายแหวว โอ้ย เบิ่งแหน่ ให้เว้าก่อนแหน่ อาการงัวก็บ่ไปหน้ามาหลังดอกค่ะ แต่ว่ายายแหววก็ฉีดป้องกันไว้สำหรับงัวตัวน้อยนี่ แต่ว่าตัวใหญ่นี่ก็เป็นอยู่ แต่ว่าก็บ่ถือว่าตุ่มใหญ่ เพราะว่าได้ฉีดไว้แต่ทีแรก งัวของเฮานี่ ถ้าคอกใดเป็นโรคลัมปีสกินนี่ อย่าปล่อยให้มันลุกลาม ฟ้าวให้หมอปศุสัตว์เพิ่นมาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ฉีดยาป้องกันไว้เลย ว่างหั้นยายแหววฉีดไปห้าเข็ม ตัวนี้สองเข็ม ตัวแม่สามเข็ม แล้วยาอีหยังแหน่ พี่น้องก็สิได้ไปรับชมในคลิปของยายแหววคลิปนี้ แต่ว่ายายแหววก็สิบ่อธิบายดอก ให้พี่น้องไปรับชมรับฟังจากปากคุณหมอเพิ่นเว้าให้ฟัง พี่น้องสิเข้าใจดอกค่ะ
อันนี้เพนไดสเต็ป LA เด้อครับนี่ จ้ะ ยาตัวนี้เป็นยาฆ่าเชื้อนะครับ จ้ะ แบคทีเรียแกรมบวกและแกรมลบครับ
จ้ะ
ยาตัวนี้มีฤทธิ์อยู่ในกระแสเลือดได้ 3 ถึง 4 วันนะครับ อันนี้เฮาฉีดงัวท้อง ฉีดงัวท้องเฮาต้องบังคับได้ดี อย่าให้มันดิ้นนะครับ โดยการเข้าซองให้เรียบร้อย
ค่ะ
ยาตัวนี้บ่เฮ็ดให้แท้งนะครับ ยาตัวนี้
ค่ะ
อัตราส่วนการฉีดก็ 1 ซีซีต่อน้ำหนัก 50 กิโลครับ ประมาณว่าตัวนี้น่าจะ 350 ได้อยู่นะครับ
เฮาฉีดไปตามอัตราส่วนของงัวเนาะ
เฮาฉีดแม่นครับ แม่นครับ ตัวนี้เป็นยาบำรุงนะครับ ไบโอคาตาลินนะครับ
ค่ะ
ฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะครับ
ค่อยๆ ล่ะ ค่อยๆ อดเอา
ตัวนี้ฉีด 20 ซีซีสำหรับงัวใหญ่นะครับ
อดเอาลูก อดเอา เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หาย
ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นบิวตาซิลนะครับ แก้ปวด ลดไข้ แก้อักเสบ
ดึงไว้ ดึงขึ้น
ครับ
ไว้ เออ
บ่ให้มันถอย ดึงไว้นะครับเด้อ ดึงไว้ ดึงไว้
ฉีดยาอีกแล้ว ฉีดยา
แป๊บเดียว แป๊บเดียวลูก แป๊บเดียว แป๊บเดียว
เซาจักหน่อยก็เซาดอกลูก จักหน่อยก็เซาดอก อดเอา อดเอาลูก อดเอา
แล้วแล้ว
อดเอา
โอเค ได้แล้วครับ เดี๋ยวมาฉีดยาฆ่าเชื้อนะครับ
อันบาดนี้ยาฆ่าเชื้อนี่
แบบนี้ไหมแม่
อ๋อ เอายาเขียว
ยาเขียวโพน
ยาเขียวโพนบาดนี้
โพนนำแผลนะครับ เพื่อป้องกันบ่ให้
บ่ให้แมลง
แมลงวันมาตอมนะครับ ใส่เป็นแผลอยู่ไสใส่หั้นเลยเด้อครับ เดี๋ยวละ เดี๋ยว
พวกนี้คันฉีดแล้วแมงวันสิบ่ตอมแน่นอนบ่
อันนี้มันฆ่าเชื้อตามแผลครับ นะครับ ก็ป้องกันแมลงวันตอมนำ ครับ หาฉีดได้เลย
เนี่ย โอ้โห แท้ล่ะ
ใช่ ใช่
เรียบร้อยบ่ เก่ง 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 อีหนูแดง
ตัวนี้ไคกว่าแม่อยู่ ตุ่มบ่ทันหลาย
จังว่าคันบ่ได้ฉีดไว้นี่ ไปแล้วเด้นี่ แม่นบ่
แม่นครับ มันขึ้นเร็วเลยล่ะ
จังว่าแม่ว่าฉีดป้องกันไว้โลดคือคนนี่ล่ะ คันกะว่าเป็นหูปเป็นร่างให้กินยารัดไว้ มันก็สิบ่ได้ไข้แม่นบ่ล่ะ
อันนี้มันเริ่มสิเป็นหูปแล้ว เฮาฉีด
นั่นล่ะ คันแม่นบ่ฉีดไว้มันโบยไปแล้ว เต็มโตแล้ว
รูปเบิ่งมันเป็นปื้นนี่เด้ มันเป็น
งัวยายแหววเป็นมาตั้งแต่วันที่ 21 21 22 23 24 25 26 27 28 7 มื้อแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่งมาฉีด แต่ว่าก่อนสิมาฉีดนี่ ยายแหววก็โทรไปหาหมอ เพิ่นบ่ว่าง ฉีดอีกเด้ ยาฉีดอีกเด้ ฉีดบ่ พวนกันเว้าเรื่องฉีดยาแล้วหนีซ้ำ โอ้ บัดยามลงคลิปบัดใดเป็นหยังจังมักอยากมาอยู่หน้ากล้องนำแท้ บัดหาฉีดยามาคือดิ้นคือสิตายไวๆแท้ ฮอดไสบุระบาดวันยายมา อันได้อาทิตย์หนึ่งพอดี หมอว่าอาการของโรคนี่ งัวนี่มันสิทนพิษทนไข้อยู่ประมาณเดือนหนึ่งค่ะพี่น้อง มันจังสิจางอาการ อาการของงัวมันจังสิทุเลาลง ของแม่ยายแหววนี่เฮาก็ได้ 7 มื้อ อ้าว อีก 3 อาทิตย์จังสิครบเดือน ทนไปอีก แต่ว่าก็ยังดีว่ามันกินหญ้ากินเฟียงได้คือเก่า มันบ่มีอาการไข้ เพิ่นว่าคันงัวไข้อาการซึม บ่กินหญ้า ก็ฟ้าวให้บอกเพิ่นเด้อว่าซั่น แต่ว่างัวยายแหววก็บ่ทันได้มีอาการดอก มื้อนี้ก็มาฉีดยารอบ 2 รักษาไปตามอาการรอบ 2 ให้พี่น้องได้รับชม ค่ะพี่น้อง ยายแหววก็ขอฝากพี่น้อง ที่มีงัวเป็นโรคลัมปีสกินคือยายแหววเด้อค่ะอย่าฟ้าวไปตกใจโรคนี้มันก็มีทางรักษาอยู่แต่ว่าเฮาน่ะก็อย่าไปรักษา ตาม ยาสมุนไพรพื้นบ้านอย่างเดียว เฮาก็ให้หมอปศุสัตว์มาฉีดยาแก้ไข้ยาแก้อักเสบ ยาบำรุง ให้งัวนำบาดนี้เฮาก็จั่งใช้สมุนไพรควบคู่กับหมอปศุสัตว์ไป สมุนไพรพื้นบ้านภูมิปัญญาพื้นบ้านเฮานี่มีหยังแหน่ก็ถามรุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาก็ได้ดอกค่ะเพิ่นก็เคยรักษางัวรักษาควายมาตั้งแต่สมัยโบราณเพิ่นก็คงสิรู้ยาดีสมุนไพรดี ก็เอามาใส่อันใดดีก็เอามาใส่โลดค่ะพี่น้องนี่ สมมุติว่ายาเย็น ก็เอามาใส่ให้มันโลด พื้นจั่งซี้ ก็มี คัน บางข้อเขาเจ้าก็สิเอายอดยูคาลิปตัส ยอดสาบเสือ ยอดตะไคร้หอม ตามที่ยายแหววเห็นในหมู่บ้านยายแหววเฮ็ดเนาะเพิ่นก็สิมาโรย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 บาดงัวย่ำไปย่ำมามันขิว แมงวันกับพวก แมงมีแมงหยังนี่ก็สิบ่มาพายมันก็สิบ่มาใกล้อันนี้คือภูมิปัญญาของชาวบ้านค่ะเฮามีอิหยังดีเฮาก็เอามาใส่โลดขอแต่ว่าคอกเฮานี่รอบคอกเฮาให้มันสะอาดสะอ้านอย่าให้มันมี อันกกไม้กกไหลอย่าให้มันมีสิ่ง ปฏิกูลต่างๆล่ะค่ะให้มันสะอาดสะอ้านให้ลมโกคือของแม่ยายแหววแต่ขนาดของแม่ยายแหววนี่ลมดีๆมันก็ยังอัน เป็นอยู่ อย่าบอก อาการของงัว ก็ฝากพี่น้อง ผู้มีงัวเป็นก็อย่าตกใจ คันงัวมีอาการใดก็ฟ้าวโทร นำปศุสัตว์มาเบิ่งอย่ารักษาเอาเองหาลางเที่ยเฮาบ่ฮู้ เฮารักษาบ่ถูกทางงัวเฮาสิไข้สูงงัวเฮาสิเป็นหลาย มันสิไปจากเฮา อย่าเสียดายเงิน เอายามาก็อย่าฉีดเองคันเฮาบ่มีข้อมูลในการฉีดในการรักษา เฮาปรึกษาปศุสัตว์เด้อแม่ยายแหววขอย้ำเด้อค่ะพี่น้องขอย้ำหลายๆเรื่อง หมอปศุสัตว์นี่ ให้เพิ่นมารักษาไปเลยบ่ต้องไปเสียดายเงินดอกช่วงนี้ เท่าใดมีเท่าใดก็พอปัวก็ปัวไปงัวเฮาน่ะ เอายาฉีดยาให้มันทันโรค บ่แม่นว่าฉีดมื้อนี้เข็มหนึ่งอีกเดือนหน้าจั่งสิไปอีกเข็มหนึ่งบ่ได้ค่ะก็คือคนเฮาล่ะคันไข้ก็กินยาทุก4ชั่วโมงถึงสิ ทันโรคทันไข้ไปหาหมอหมอให้ยาแก้ไข้มาหมอก็บอกว่าแม่กินยา ทุก4ชั่วโมงนะว่าซั่นงัวก็คือกันบ่แตกต่างกันดอกพี่น้องก็คือกันกับคนนี่ล่ะงัว เฮาก็บ่แม่นว่าสิทุก4ชั่วโมงดอกงัวแต่ว่าก็อย่าให้มันหลายมื้อจั่งฉีดอย่างน้อยๆก็3มื้อ4มื้อฉีดเทื่อนึงคันมีอาการคันบ่มีอาการก็ปล่อยไปเฮาก็ให้หญ้าให้เฟียง มันให้มันสมบูรณ์เรื่องหญ้ากิน บ่แม่นว่าให้กินแต่เฟียงกับหัวอาหารเด้พวกหญ้าธรรมชาติพวกอิหยังนี่สารโปรตีนได้หลายพวกหญ้านี่ อัดเข้าไปอัดเข้าไปงัวสิได้มีภูมิต้านทานโรคค่ะพี่น้องโอเคเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ยายแหววกับบรรยายมาหลายแล้ว จะขาวเด้